สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 1070 แค่เจ้ากับข้า ได้ยินคำของต้วนหลิงเทียนเซี่ยจงยังคงไม่เชื่อมองสำรวจไปรอบๆไม่หยุด สำนึกเทวะของมันยังแผ่ออกไปสำรวจทุกซอกทุกมุมราวกับคล้ายหากไม่พบเจอตัวคนที่กำลังซุ่นซ่อนอยู่มันจะไม่ยอมเลิกรา เห็นการกระทำของเซี่ยจงต้วนหลิงเทียนก็รู้สึกพูดไม่ออกอยู่บ้างแต่เขาก็คร้านจะกล่าวซ้ำคำเดิม ลูกตาของเขายิ่งมายิ่งฉายความเย็นชาทำให้เซี่ยจงที่หันรีหันขวางรู้สึกเสมือนติดอยู่ในถ้ำน้ำแข็งและเมื่อสำนึกเทวะมันไม่พบอะไรแล้วจริงๆมันหันกลับมามองต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาระวัง อีกทั้งตอนนี้มันยังสัมผัสได้ชัดเจนถึงเจตนาฆ่าฟันที่คุกรุ่นขึ้นมาทั่วร่างต้วนหลิงเทียน เจ้าที่แท้เป็นผู้ใดไฉนถึงต้องล่อข้ามาที่นี่ เซี่ยจงกล่าวถามเสียงหนัก ขณะเดียวกันมันก็ยังระแวงที่ทางโดยรอบไม่หายแม้จะไม่พบเจออะไรก็ตามสองตาล็อกแลกมองไปมาราวกับกลัวว่าอยู่ๆจะมีคนผุดโผล่จากความว่างแล้วลงมือลอบทำร้าย สำหรับชายหนุ่มชุดม่วงเบื้องหน้าเขาโครงรูปร่างทั้งน้ำเสียงอีกฝ่ายช่างละไม้คล้ายคุ้นสำหรับมันไม่น้อยทว่าให้คิดเท่าไหร่ก็ติดอยู่ในใจ ไม่อาจนึกออก อย่างไรก็ตามมันมั่นใจมากว่ามันไม่น่าจะเคยพบเจอชายหนุ่มชุดม่วงผู้นี้มาก่อนอย่างน้อยๆก็ไม่เคยเห็นหน้าอีกฝ่ายและที่สำคัญมันพบว่าใบหน้าอีกฝ่ายไร้ซึ่งร่องรอยการปลอมแปลงโฉมใดๆด้วยจะเหตุนี้ใจมันถึงสับสนนัก ชายหนุ่มชุดม่วงผู้นี้ที่แท้เป็นใครกันแน่ แล้วล่อมันออกมาทำอะไร ไฉนถึงทำให้มันรู้สึกคุ้นเคยนัก ข้าเป็นใคร ได้ยินคำถามของเซี่ยจงต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาเสียงหัวเราะยิ่งมายิ่งดังลั่นราวกับคนบ้าทำให้เซี่ยจงประสาทจะกิน เจ้าหัวเราะอะไร เสียงหัวเราะทั้งรอยยิ้มแสสยะของต้วนหลิงเทียนทำให้ใจเซี่ยจงของขึ้นไม่น้อยไอ้หนูเจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าเป็นใครข้าคืออา ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นใครอาวุโสของลัทธิอารามทมิฬแถมเจ้ายังจะบอกข้าว่าเจ้าเป็นถึงลูกชายของเจ้าราชสีห์ขนทองหนึ่งในสี่มหาธรรมราชาของลัทธิอารามทมิฬใช่หรือไม่ ทว่าไม่รอให้เซี่ยจงกล่าวจบคำต้วนหลิงเทียนพลันกล่าววาจาที่อีกฝ่ายคิดประกาศศักดาออกมาด้วยน้ำเสียงเย้ยหยันกล่าวจบค่อยระเบิดเสียงหัวเราะออกมาอีกครั้ง หากเจ้าคิดจะบอกเรื่องไร้สาระนี้กับข้าเช่นนั้นเจ้าก็ไม่ต้องเสียเวลาพล่ามอะไรให้มาก เพราะข้ารู้จักเจ้าดีหาไม่แล้วไฉนข้าต้องจงใจล่อเจ้าออกมาคนเดียวด้วย ต้วนหลิงเทียนมองเซี่ยจงด้วยสายตาลี้ลับรอยยิ้มเหน็บแนมฉีกแสยะที่มุมปาก เจ้าที่แท้เป็นใครกันแน่ หน้าเซี่ยจงยิ่งมายิ่งเปลี่ยนสีกลับกลายเสียงยังเข้มขึ้นเรื่อยๆจังหวะนี้แม้มันจะไม่คิดว่าชายหนุ่มชุดม่วงจะมีพลังมากพอคุกคามอะไรมันได้ ทว่าในใจกลับมีสังหรณ์อัปมงคลประการหนึ่งร้องเตือนดังจ้ายากอธิบายนัก มันคิดว่าสังหรณ์อัปมงคลนี้สมควรบังเกิดจากคนที่ซ่อนตัวและคอยสนับสนุนชายหนุ่มชุดม่วงผู้นี้ เช่นนั้นสำนึกเทวะของมันยังคงแผ่ขยายออกไปไม่หยุดพยายามตรวจหามือมืดให้พบให้จงได้ เซี่ยจงเบิกตาของเจ้าดูให้ดีๆว่าข้าเป็นใคร ทันใดนั้นน้ำเสียงต้วนหลิงเทียนเปลี่ยนไปในฉับพลันขณะเดียวกันกล้ามเนื้อใบหน้าก็เริ่มขยับเขยื้อนรูปโฉมแปรเปลี่ยนไปอย่างน่าตื่นตระหนกนะหงนางนงนานพริบตาใบหน้าที่ปรากฏให้เซี่ยจงเห็นก็เปลี่ยนไปอย่างสมบูรณ์ อีกทั้งใบหน้าดังกล่าวยังเป็นโฉมหน้าที่แท้จริงอีกด้วย เมื่อเห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของต้วนหลิงเทียนลูกตาของเซี่ยจงหดเล็กลงทันใดหน้าตาฉายชัดถึงความตกใจไม่อยากจะเชื่อปากอ้าพะงาบงาบไร้สำเนียงคล้ายจะพูดอะไรสักอย่างแต่ก็พูดไม่ออกอยู่นาน เวลายังคล้ายจะหยุดนิ่งลง เมื่อต้วนหลิงเทียนเปิดเผยโฉมหน้าที่แท้จริงออกมามันก็ย่อมจดจำต้วนหลิงเทียนได้ทันที เพราะในตอนนั้นมันฉกชิงของล้ำค่ามาจากมืออีกฝ่ายตราผนึกมารหนึ่งใน10ยอดศาสตราเซียนของทำเนียบศาสตราเซียนที่เลิศล้ำที่สุด หากไม่ใช่เพราะอีกฝ่ายเป็นนักรบมังกรเก้ากรงเล็บมันคงฆ่าอีกฝ่ายให้ตายไปแล้ว แน่นอนว่าเหตุผลที่มันไม่ฆ่าอีกฝ่ายทิ้งไม่ใช่เพราะแค่เรื่องที่อีกฝ่ายเป็นนักรบมังกรเก้ากรงเล็บเท่านั้น ยังเป็นเพราะวันนั้นที่ตำหนักเมคาครามสำนึกเทวะของมันได้แผ่ออกไปตรวจสอบอีกฝ่ายอย่างละเอียดแล้วพบว่าพรสวรรค์รากวิญญาณของต้วนหลิงเทียนก็แค่สีเหลืองเท่านั้น ในสายตาของมันกับอีแค่คนที่มีพรสวรรค์รากวิญญาณสีเหลืองต่อให้ในภูมิภาคเบื้องล่างจะไร้กาจอยู่บ้างแต่ก็ไม่นับเป็นตัวอะไรในสายตามัน มันรู้สึกว่าการฆ่าต้วนหลิงเทียนนั้นไร้จำเป็นอีกทั้งอย่างไรอีกฝ่ายก็สืบทอดมรดกของมังกรเทพยดาเก้า กรงเล็บมันกลัวว่าการลงมือของมันอาจจะชักนำเพศภัยอะไรมาสู่มันในภายหลังจึงเลือกจะไม่ฆ่าต้วนหลิงเทียนทิ้ง ต้วนหลิงเทียนได้อย่างไรเป็นไปได้อย่างไรกัน ในที่สุดเซี่ยจงก็ฟื้นจากอาการสติหลุด หลังได้สติกลับคืนมันก็อดไม่ได้ที่จะสูดมหายใจเข้าด้วยความหนาวเหน็บมองต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาประหลาดใจถึงที่สุดคำเหนือคาดคล้ายจะเขียนแปะไว้กลางหน้าผากแววตาทอประกายเหลวไหลไม่อยากจะเชื่อ มันไม่เคยคิดกระทั่งหลับยังไม่อาจฝันถึงว่าหลังใช้เวทพลังสนับสนุนแล้วชายหนุ่มในชุดม่วงที่ล่อมันมาหรือก็คือต้วนหลิงเทียนที่มันพบเจอในตำหนักเมคาครามของภูมิภาคเบื้องล่างณนอจะมีพลังกล้าแข็งได้ถึงขนาดนี้ เพราะในสายตามันเมื่อการก่อน ต้วนหลิงเทียนที่มีพรสวรรค์รากวิญญาณสีเหลืองกระทั่งบรรลุให้ถึงเซียนปฐพีขั้นสูงสุดยังยากและชั่วชีวิตคงไม่มีทางบรรลุถึงขอบเขตเซียนภาได้หากไม่พบผ่านวาสนาอันใด และถึงจะทะลวงผ่านขอบเขตเซียนภาได้จากความบังเอิญและวาสนาแต่ก็คงยากจะก้าวหน้าใดๆได้แล้ว ในสายตาของมันที่เป็นตัวตนขอบเซียนต่อให้ภายภาคหน้าต้วนหลิงเทียนจะเติบโตขึ้นมาแค่ไหน ก็ยังคงเป็นได้แค่มดปลวกในสายตาของมันดังเดิมไม่ต้องพูดถึงเรื่องเป็นภัยคุกคามอะไรได้ยังไม่คู่ควรกล่าวถึงต่อหน้ามันด้วยซ้ำอย่างไรก็ตามมันไม่อาจทำใจเชื่อเรื่องราวได้จริงๆในเวลาเพียงแค่ไม่ถึง2 ปีต้วนหลิงเทียนนายน้อยตำหนักเมคาครามของภูมิภาคเบื้องล่างที่เป็นดั่งมดในสายตาของมันวันนั้นกลับเติบโตขึ้นถึงขั้นมีพลังฝีมือสูงพอจะไล่ตามมันได้ทัน เซี่ยจง ต้วนหลิงเทียนเพิกเฉยความประหลาดใจของเซี่ยจงมองอีกฝ่ายด้วยสายตาเย็นชากล่าวออกด้วยเสียงทุ้มไร้แยแส วันนั้นเจ้าไม่เพียงฆ่าผู้อาวุโสกู่มีทั้งเข่นฆ่าคนของตำหนักเมคาครามข้า แต่หลังเอาตราผนึกมารของข้าไปแล้วเจ้ายังไม่คิดเลิกรากลับข่มขู่ว่าจะฆ่าล้างตำหนักเมคาครามของข้าถึงแม้ว่าเจ้าจะทำไม่สำเร็จก็ตามที แต่ตอนนั้นข้าได้สาบานเอาไว้ในใจหากข้าต้วนหลิงเทียนไม่อาจฆ่าเจ้าได้ข้าจะไม่ขออยู่เป็นคน วันนี้ถึงเวลาที่ข้าต้องกระทำตามคำสาบานนั่นแล้ว ตอนแรกเสียงกล่าวต้วนหลิงเทียนนั้นเย็นชาไร้แยแสถึงที่สุดหากทว่ายิ่งกล่าวก็ยิ่งสงบสุดท้ายก็สงบลงอย่างประหลาด ทว่าเจตนาฆ่าฟันที่แผ่ออกทั่วร่างยิ่งมาก็ยิ่งมีมาก ลึกลงไปในแววตายังเผยประกายสังหารอำมหิต ฮ่าฮ่าฮ่า ได้ยินวาจาของต้วนหลิงเทียนพร้อมยืนยันได้อย่างมั่นใจแล้วว่ารอบๆไม่มีใครซ่อนตัวอยู่เซี่ยจงที่เคร่งเครียดอยู่นานก็อดไม่ได้ที่จะระเบิดเสียงหัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่ง ต้วนหลิงเทียนเพียงมองมันที่หัวเราะเป็นบ้าเป็นหลังอย่างสงบ ครู่ต่อมาเสียงหัวเราะของเซี่ยจงก็หยุดลงมันมองไปที่ต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาดูถูกต้วนหลิงเทียนถึงแม้ข้าไม่รู้ว่าเจ้าจะไปพบผ่านวาสนาปาฏิหาริย์โดยบังเอิญอันใดมา จนทำให้เจ้าที่มีพรสวรรค์รากวิญญาณต้อยต่ำกระเสือกกระสนดิ้นรนมาได้จนมีพลังขนาดนี้ แต่เจ้าคิดจริงๆหรือว่าอาศัยเพียงพลังเท่านั้น มันมากพอจะทำอะไรข้าได้ ถึงแม้ความก้าวหน้าในเวลาไม่ถึง2 ปีของต้วนหลิงเทียนจะทำให้เซี่ยจงประหลาดใจและเหลือเชื่อนัก อย่างไรก็ตามมันรู้ดีว่าเรื่องราวได้เกิดขึ้นไปแล้วต่อให้มันจะประหลาดใจและไม่อยากเชื่อเพียงไหนแต่มันก็เท่านั้น สุดท้ายมันจึงสงบสติอารมณ์ลงได้ ในขณะเดียวกันมันก็พอคาดเดาเรื่องราวได้บางประการ เหตุผลเดียวที่ต้วนหลิงเทียนกล้าโอหังต่อหน้ามันทั้งที่มีพลังเพียงเท่านี้ไม่พ้นคิดอาศัยการแปลงกายเป็นนักรบมังกรเก้ากรงเล็บแน่ๆ ด้วยพลังความแข็งแกร่งของต้วนหลิงเทียนในปัจจุบันหากแปลงกายเป็นนักรบมังกรเก้ากรงเล็บแม้ยังยากจะเอาชนะมันได้แต่หากจะสู้แลกตายกับมันยังพอมีหวัง อย่างไรก็ตามมันไม่ได้หวาดกลัวเลย มันเซี่ยจงคนนี้เป็นถึงบุตรชายของเจ้าราชสีห์ขนทอง1 ใน 4มหาธรรมราชาของลัทธิอารามทมิฬอีกทั้งยังเป็นลูกชายเพียงคนเดียว นอกจากพลังฝีมือเข้มแข็งส่วนตัวแล้วหรือมันไม่มีตัวช่วยอื่นใด ต่อให้มันแปลงร่างเป็นนักรบเก้ามังกรอย่างดีก็ได้แค่สู้กับข้าได้สูสีถึงให้มันจะมีทีเด็ดไม้ตายอะไรอยู่อีกหรือข้าไม่มีหรือไม่ข้าก็แค่ถอยแล้วใช้หยกสื่อสารเรียกผู้เฒ่าฉู่มาจัดการมันเท่านั้น ให้ไพ่ตายของมันร้ายกาจยังไงอาศัยพลังที่ทัดเทียมกันมันก็ไม่มีทางฆ่าข้าได้หากข้าคิดจะหนีเช่นนั้นเพียงถ่วงเวลาให้มากพอรอผู้เฒ่าฉู่มาก็จบเรื่องถึงตอนนั้นข้าค่อยส่งมันไปลงนรกด้วยมือข้า เมื่อคิดในใจถึงจุดนี้เซี่ยจงก็บังเกิดความมั่นใจและไม่ได้หวาดกลัวอะไรต้วนหลิงเทียนแม้แต่น้อย ทำอะไรเจ้าได้หรือไม่เดี๋ยวเจ้าก็รู้เอง ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกเสียงเบาก่อนที่ร่างของเขาจะสั่นขึ้นมาอย่างกระทันหัน ทันใดนั้นเองพลังเซียนสุริยันอันสุดไพศาลก็ทะลักออกมาจากแผ่นหลังของต้วนหลิงเทียนพวกมันควบรวมแปรสภาพกลับกลายเป็นปีเปลกพลิงมหามคู่หนึ่งไอร้อนเปลวเพลิงลุกโชนพุ่งพล่านอย่างน่ากลัว อีกทั้งปีกยังมีรูปลักษณ์เสมือนปีกจริงๆนักด้วยเปลวเพลิงที่ลุกโชนผ่านให้บรรยากาศโดยรอบร้อนขึ้นหลายองศา ปีกอีกาทองคำ เวทพลังเสริมเคลื่อนไหวที่ต้วนหลิงเทียนใช้ออก ยังเป็นเวทพลังเสริมท่าร่างขั้นสูง เจ้าคือต้วนหลิงเทียนจากลัทธิบูชาไฟงั้นเหรอ ทันใดนั้นเซี่ยจงพลันร้องโพล่งออกมาดังลั่น และหากตั้งใจฟังจะได้ยินชัดเจน ว่าเสียงโพล่งอุทานของเซี่ยจงมันสั่นไม่น้อย เมื่อเห็นฉากเรื่องราวเบื้องหน้าและเวทพลังที่ต้วนหลิงเทียนใช้ออกเซี่ยตงก็อดไม่ได้ที่จะนึกถึงอัจฉริยะท้าทายสวรรค์คนใหม่ของลัทธิบูชาไฟที่เพิ่งโด่งดังขึ้นมาในเวลาอันสั้น ต้วนหลิงเทียน ต้วนหลิงเทียนอัจฉริยะท้าทายสวรรค์คนใหม่ของลัทธิบูชาไฟผู้นั้นสามารถเอาชนะปู้หงอัจฉริยะท้าทายสวรรค์อันดับที่2จนแทนที่อัจฉริยะท้าทายสวรรค์อันดับที่2แทน ยังได้รับอันดับที่421ในรายนามยอดเซียนไปครองอีกด้วย ทันทีที่อัจฉริยะท้าทายสวรรค์คนใหม่ของลัทธิบูชาไฟมีชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่วแน่นอนว่าไม่พ้นความสามารถของต้วนหลิงเทียนจะถูกผู้คนหยิบมาตีแผ่กล่าวขานกระทั่งเรื่องที่สามารถบรรลุเวทพลังชั้นสูงทั้งสี่สายก็เป็นที่สร้างความสถานสะเทือนไปทั่วดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋า ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่ชายชราอายุหลายพันปีคนหนึ่งจะเข้าใจเวทพลังขั้นสูงทั้งสี่ ชนิด ทว่าในฐานะอัจฉริยะท้าทายสวรรค์ต้วนหลิงเทียนของลัทธิบูชาไฟผู้นี้ยังเป็นรุ่นเยาว์ทว่าเพียงรุ่นเยาว์คนหนึ่งกลับเข้าใจเวทพลังขั้นสูงถึงสี่สาย เรื่องนี้เป็นอะไรที่หาได้ยากยิ่งในดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋า ด้วยเหตุนี้พลังความสามารถของเวทพลังขั้นสูงทั้งสี่ของต้วนหลิงเทียนจึงกลายเป็นที่เลื่องลือไม่น้อยยังแพร่กระจายไปทั่วดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าภูมิภาคเบื้องบนเซี่ยจงที่อยู่ในลัทธิอารามทมิฬก็เคยได้ยินมาเช่นกัน นั่นเป็นเวทพลังเสริมท่าร่างขั้นสูงของต้วนหลิงเทียนแห่งลัทธิบูชาไฟไม่ผิดแน่ เช่นนั้นเซี่ยจงจึงบอกอัตลักษณ์ต้วนหลิงเทียนได้ทันทีจากเวทพลังที่เขาใช้ออก นั่นเพราะเวทพลังนี้มีเอกลักษณ์โดดเด่นเกินไป เมื่อเห็นต้วนหลิงเทียนใช้เวทพลังปีกอีกาทองคำออกมาเซี่ยจงก็สามารถยืนยันตัวตนของเขาได้ทันที ต้วนหลิงเทียนอัจฉริยะท้าทายสวรรค์อันดับที่2ของลัทธิบูชาไฟ ถึงแม้ว่ามันจะได้เห็นภาพเหมือนของต้วนหลิงเทียนที่ลัทธิบูชาไฟเผยแพร่ออกมาแล้ว ทว่าต้วนหลิงเทียนในรูปนั้นมีหน้าตาแตกต่างจากต้วนหลิงเทียนตอนนี้อย่างสิ้นเชิงแถมที่ลัทธิบูชาไฟก็สมควรยืนยันก่อนทำรูปเหมือนแล้วด้วยว่าต้วนหลิงเทียนไร้ซึ่งการปลอมแปลงรูปโฉมใดๆทว่าหลังจากที่มันได้เห็นทักษะแปลงโฉมอันเลิศล้ำของต้วนหลิงเทียนกับตามันก็เดาได้ไม่ยากว่าต้วนหลิงเทียนปลอมแปลงรูปโฉมเพื่อเข้าร่วมลัทธิบูชาไฟเช่นกันเพียงแค่ใช้ชื่อต้วนหลิงเทียนเหมือนเดิมเท่านั้น ไม่คิดเลยว่าเจ้าจะนึกได้ว่าข้าคือต้วนหลิงเทียนแห่งลัทธิบูชาไฟ โดยอาศัยการมองจากเวทพลังที่ข้าใช้แค่สองชนิด ได้ยินคำของเซี่ยจงต้วนหลิงเทียนก็ตระหนักได้ว่าเซี่ยจงรู้ว่าเขาเป็นคนเดียวกันกับต้วนหลิงเทียนของลัทธิบูชาไฟ แต่เรื่องนี้เขาก็ไม่ได้แปลกใจอะไรยังไม่สนใจอะไรแม้แต่น้อยเพราะอย่างไรเขาก็ไม่คิดจะปิดบังสักนิด ถึงได้ใช้เวทพลังทั้งสองออกมาต่อหน้าเซี่ยจง และตอนนี้ถ้าเซี่ยจงยังไม่ระแคะระคายหรือเชื่อมโยงเขากับต้วนหลิงเทียนของลัทธิบูชาไฟก็เกรงว่ามันคงเป็นตัวโง่เกินเยียวยาแล้ว แน่นอนว่าไฉนที่เซี่ยจงเพิ่งมาตระหนักได้เอาตอนนี้เพราะเรื่องที่ต้วนหลิงเทียนของลัทธิบูชาไฟเป็นนักรบมังกรแปลงก้าวกรงเล็บนั้นถูกลัทธิบูชาไฟปิดข่าวเอาไว้ไม่ได้แพร่กระจายออกไปยังด้านนอกลัทธิ แต่อันที่จริงเรื่องนี้ก็แพร่กระจายออกมาอยู่บ้างทว่ามีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่เชื่อทำให้เรื่องราวไม่ได้กระจายออกไปเป็นวงกว้างลำพังแค่ศิษย์ลัทธิบูชาไฟที่ไม่เห็นกับตาชัดๆยังไม่ค่อยจะเชื่อนับประสาอะไรกับลัทธิอารามทมิฬที่ภาคกลาง เหตุผลที่กระทั่งศิษย์ที่ไม่ได้เห็นกับตายังไม่เชื่อก็เพราะเรื่องนี้มันเหลือเชื่อเกินความจริงมากเกินไป นักรบมังกรเก้ากรงเล็บสำหรับคนในภูมิภาคเบื้องบนของดินแดนเทพยุทธเซียนเต่าแล้วมันเป็นดั่งตัวตนที่มีอยู่แต่ในตำนานทั้งหมดล้วนไม่มีใครเคยพบเคยเห็นมังกรเทพยดาเก้ากรงเล็บด้วยซ้ำกระทั่งบันทึกว่าเคยเจอก็ไม่มีเช่นนั้นเรื่องนี้ล้วนเป็นเรื่องเหลวไหลในสายตาทุกคนทั้งสิ้น ด้วยเหตุนี้เซี่ยจงจึงไม่รู้ว่าต้วนหลิงเทียนของลัทธิบูชาไฟเป็นนักรบมังกรเก้ากรงเล็บ หาไม่แล้วเผลอๆมันจะยืนยันได้ตั้งแต่แรกด้วยซ้ำไม่ต้องเคยเห็นเวทพลังอะไรทั้งสิ้น ว่าต้วนหลิงเทียนที่ลัทธิบูชาไฟเป็นคนเดียวกันกับต้วนหลิงเทียนนายน้อยตำหนักเมคาครามของภูมิภาคเบื้องล่างที่มันช่วงชิงตราผนึกมารมา เจ้าไม่คิดข้าเองก็คิดไม่ถึงจริงๆลูกตาเซี่ยจงฉายประกายเยียบเย็นกล่าวออกเสียงต่ำหากข้ารู้ว่าเจ้าจะสามารถเติบโตได้ถึงขั้นนี้วันนั้นในตำหนักเมคาครามที่ภูมิภาคเบื้องล่างข้าคงไม่เมตตาละเว้นเจ้า เมตตาละเว้นข้า ได้ยินวาจาเซี่ยจงต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะยิ้มเยาะเซี่ยจงหากข้าจำไม่ผิดไม่ใช่ว่าที่เจ้าไม่กล้าฆ่าข้าเพราะหวาดกลัวมังกรเทพยดาเก้ากรงเล็บหรือไง อีกทั้งไม่ใช่ว่าเจ้าได้แต่ปลอบใจตัวเองหรอกเหรอว่าด้วยพรสวรรค์ของข้า ตลอดชั่วชีวิตนี้คงไม่มีวันไล่ตามเจ้าได้ทัน ยังมาทำเป็นพูดเมตตาละเว้นข้าไม่อายปากช่างเหลวไหลสิ้นดี ต้วนหลิงเทียนลบล้างวาจาถือดีของเซี่ยจงทิ้งในชั่วพริบตายังยัดเยียดสถานะตัวขี้ขลาดให้มัน พานให้สีหน้าเซี่ยจงกลายเป็นเขียวสลับขาวทันที อะไรหรือตอนนี้เจ้าบังเกิดความเสียใจแล้วที่วันนั้นเจ้าปอดแหกไม่กล้าฆ่าข้า เห็นเซี่ยจงโมโหทั้งอับอายจนหน้าเปลี่ยนสีไปมาราวไฟกระพริบไร้คำตอบต้วนหลิงเทียนก็ใส่ยะยิ้มกล่าวเยาะไม่หยุดเจ้าคงกำลังคิดสินะหากวันนั้นเจ้าฆ่าข้าทิ้งไปข้าคงไม่มีวันได้ก้าวหน้าเติบโตมาถึงจุดที่ทำให้เจ้าหน้าเสียอย่างตอนนี้ น่าเสียดาย โลกนี้ไม่มีโอสถรักษาอาการเสียใจให้เจ้ากิน วันนี้ข้าต้วนหลิงเทียนจะขอบอกเจ้าไว้ตรงนี้นี่เลือดอาวุโสกู่มี่กับพี่น้ององครักษ์เกราะทมิฬหลายสิบชีวิตที่เจ้าฆ่าไปของตำหนักเมคาครามข้าต้วนหลิงเทียนจะล้างมันด้วยเลือดของเจ้า ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกเสียงดังฟังชัดทุกถ้อยคำยังดังประหนึ่งฟ้าผ่า เผยความมุ่งมั่นที่จะล้างแค้นออกมาชัดเจน เฮ้อเสียใจหรือ วาจาแสลงหูของต้วนหลิงเทียนย่อมดึงสติเซี่ยงจงให้กลับมาอยู่กับร่อกับรอยได้ทันทีและหลังจากรู้สึกตัวจากความเดือดดาลทั้งอับอายเซี่ยจงแค่นคำหัวเราะกล่าวออกอย่างถือดีต้วนหลิงเทียน เจ้าคิดมากไปแล้ว ข้ายอมรับว่าพลังฝีมือของเจ้านั้นพอใช้ได้ แต่ระหว่างเจ้ากับข้าความสูงต่ำไม่ต้องกล่าวก็รู้กันอาศัยฝีมือสวะของเจ้า คิดว่าจะมีปัญญาล้างแค้นข้าได้ หลังกล่าวเย้ยจบคำเซี่ยจงก็เชิดหน้ามองมาอย่างดูแคลน เรื่องนั้นเดี๋ยวเจ้าก็รู้ ต้วนหลิงเทียนคร้านกล่าวคำไร้สาระกับเซี่ยตงสืบไปสิ้นเสียงเยียบเย็นเขาก็ลงมือทันที ทันใดนั้นปีกอีกาทองคำคู่โตพลันสะบัดบกลงฉับไว ครู่ต่อมา ปง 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 เสียงแตกระเบิดของอากาศดังสนั่นขึ้นเป็นชุดร่างต้วนหลิงเทียนอันตรธานหายไปจากจุดเดิมจนทะยานเข้าใส่เซี่ยจงด้วยความเร็วสูงความเร็วไม่ได้ด้วยไปกว่าเซียนสวรรค์สามเปลี่ยนแม้แต่น้อย ให้ข้าดูชมว่าอัจฉริยะท้าทายสวรรค์อันดับที่สองของลัทธิบูชาไฟมันจักแน่สักแค่ไหน เผชิญหน้ากับต้วนหลิงเทียนที่โจนทะยานมาด้วยจิตฆ่าฟันเซี่ยจงไม่หวาดกลัวแค่นคำตะโกนออกเสียงเย็นทั่วร่างบังเกิดความเปลี่ยนแปลงไปในฉับพลัน พลังเซียนต้นกำเนิดที่คล้ายตระเตรียมไว้พร่างพร้อมระเบิดประตูออกมาดั่งเพลิงไฟร้อนแรง วูบหนึ่งร่างเซี่ยจงพลันโจนทะยานล่าถอยขึ้นไปยังฟ้าสูง สภาวะรวดเร็วล่องลอยปานเมฆหมอกความเร็วในการเคลื่อนไหวของมันมองปราดเดียวก็บอกได้ว่าไม่ด้อยไปกว่าต้วนหลิงเทียน แน่นอนว่าเซี่ยจงนั้นเร่งใช้ออกด้วยเวทพลังสนับสนุนรวมถึงเวทพลังเสริมท่าร่างออกมาทันที นั่นทำให้หลังเร่งเร้าพลังเคลื่อนร่างขึ้นฟ้าไปพักหนึ่งมันก็อดไม่ได้ที่จะแปลกใจอยู่บ้างที่ความเร็วของมันกลับไม่มีเปรียบต้วนหลิงเทียน คนที่เป็นดั่งมดในสายตาข้า ไฉนในเวลาเพียงไม่นานกลับมีพลังฝีมือทัดเทียมกับข้าได้กัน หลังจากตระหนักถึงความจริงอันน่าตื่นตระหนักกรินว่าความเร็วของต้วนหลิงเทียนกลับไม่ได้ด้อยไปกว่าความเร็วของมันเลยทั้งที่มันใช้ออกด้วยเวทพลังทั้งสองสายแล้วเช่นกันผ่านให้ใบหน้าของมันจมลงทันใด ต้องทราบด้วยว่าต้วนหลิงเทียนยังไม่ทันได้แปลงร่างเป็นนักรบมังกรเก้ากรงเล็บที หากต้วนหลิงเทียนแปลงร่างเป็นนักรบมังกรเก้ากรงเล็บความเร็วสมควรเพิ่มพูนขึ้นจนเหนือมันแน่ ระยำตัวบัดซบต้วนหลิงเทียนนี่ไฉนมันถึงได้ชำนาญเวทพลังทั้งสองสายนี้ได้ในเวลาอันสั้นไม่ถึง2 ปีอีกทั้งเห็นว่ามันยังเชี่ยวชาญเวทพลังสายจู่โจมกับป้องกันขั้นสูงอีกก็ด้วย แถมเวทพลังสายป้องกันขั้นสูงที่มันเข้าใจสมควรเป็นเวทพลังป้องกันขั้นสูงอันดับหนึ่งของลัทธิบูชาไฟอย่างปราการเต่าทมิฬที่ลือกันว่ายากเข้าใจนักหนามันทำได้ยังไง คิดถึงเรื่องนี้ใจของเซี่ยจงก็รู้สึกหงุดหงิดนักความรู้สึกด้อยกว่าเริ่มกัดกินในใจ สมแล้วที่มันเป็นลูกชายคนเดียวของเจ้าราชสีห์ขนทองหนึ่งในสี่มหาธรรมราชาของลัทธิอารามทมิฬถึงเซี่ยจงมันจะทะลวงมาถึงเซียนสวรรค์สามเปลี่ยนได้ไม่นาน แต่อาศัยแค่ความเร็วนี่ศิษย์ที่แท้จริงด่านพลังเดียวกันอย่างปู้หงยังด้อยกว่ามันมาก หลังจากได้เห็นความเร็วของเซี่ยจงต้วนหลิงเทียนก็รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย ขณะเดียวกันต้วนหลิงเทียนก็พบว่าเซี่ยจงสมควรใช้เวทพลังเสริมท่าร่างขั้นสูง ส่วนเวทพลังสายสนับสนุนของมันสมควรเป็นแค่ขั้นกลางเท่านั้น แปลงนักรบมังกรก้าวกรงเล็บ แม้ต้วนหลิงเทียนไม่คิดใช้กระบี่นิวสวรรค์ฆ่าเซี่ยจงให้จบเรื่องไปในพริบตาแต่ต้วนหลิงเทียนก็ไม่คิดตระหนี่วิธีการอื่นเมื่อพบว่าความเร็วของเซี่ยจงไม่ด้อยไปกว่าเขาเช่นนั้นเขาก็แปลงร่างเป็นนักรบมังกรก้าวกรงเล็บทันที เพียงเวลาแค่ชั่วพริบตาต้วนหลิงเทียนทีเป็นมนุษย์อยู่หลัดๆก็แปรเปลี่ยนไปคล้ายอสูรกายตนหนึ่งเนื้อตัวเต็มไปด้วยเกล็ดแกร่งสองมือกลายเป็นกรงเล็บมังกรเผยรูปลักษณ์ครึ่งคนครึ่งมังกรอันน่าเกรงขามออกมาชัดเจน นี่คือร่างนักรบมังกรก้าวกรงเล็บ ตอนนี้ก็ไม่ต้องกักอะไรสืบไปข้าจะให้เซี่ยจงมันได้รู้ ว่าความสิ้นหวังคืออะไร ตอนนี้นอกจากกระบี่นิวสวรรค์แล้วทุกสิ่งที่ต้วนหลิงเทียนสามารถใช้ออกได้ก็ใช้ออกจนหมด ลงมือเต็มที่อย่างไร้ซึ่งการออมรั้งสิ่งใด ต้องทราบด้วยว่าก่อนที่ต้วนหลิงเทียนจะกลายเป็นนักรบมังกรก้าวกรงเล็บความเร็วเขาก็ทัดเทียมกับเซี่ยจงอยู่แล้ว เช่นนั้นหลังจากที่แปลงร่างเป็นนักบำรักบำก้าวกรงเล็บความเร็วของเขาก็เพิ่มพูนขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง ซึ่งมันก้าวข้ามความเร็วของเซี่ยจงไปอย่างสิ้นเชิง เซี่ยจง ทันใดนั้นต้วนหลิงเทียนก็คำรามออกมาอย่างดุร้ายปีกอีกาทองคำสะบัดอีกคราปะทุพลังอันเกรี้ยวกราดดั่งจุดระเบิดส่งร่างต้วนหลิงเทียนที่เดิมว่องไวกลายเป็นว่องไวปานสายฟ้าจี้ทะยานย่นระยะเข้าใส่เวี่ยจงในชั่วพริบตา บัดซบ เห็นร่างต้วนหลิงเทียนย่นระยะตัดฟ้ามาด้วยความเร็วน่าขนลุกเซี่ยจงรู้ตัวดีว่าไม่อาจชิงชัยด้วยความเร็วมันไม่คิดเคลื่อนร่างให้เสียพลังเปล่าปลี้หยุดร่างลงทันที หลังหยุดร่างลงแล้วพลันปรากฏหอกยาว7 ชือเล่มหนึ่งผุดจากความว่างเปล่าเข้ามือของมัน วุ้มมม มวลพลังถ่ายทอดลงสู่ตัวหอกปานน้ำเชี่ยวตัวหอกเริ่มส่องแสงเรืองรองสั่นไหวสถานพานให้ความว่างเปล่ารอบตัวหอกกระเพื่อมไปเป็นวงดั่งระลอกน้ำ ยังมีกลิ่นอายแหลมคมแผ่พุ่งออกมาแทงทะลวงในบรรยากาศ กลิ่นอายอันแหลมคมเสียดแทงนี้ให้ความรู้สึกถึงพลังอำนาจที่แตกต่างจากศาสตราเซียนธรรมดาหลายขุมนัก หอกพันอาคมเซียน ทันทีที่แลเห็นพลังอำนาจของหอกต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะกล่าวพึมพำออกมาเสียงเบาไม่คิดว่าอาวุโสของลัทธิอารามทมิฬที่เป็นเพียงเซียนสวรรค์สามเปลี่ยนจะมีศาสตราพันอาคมเซียนไว้ใช้งาน ทว่าพอคิดอีกครั้งเขาก็รู้สึกว่ามันสมควรแล้ว อย่างไรอีกฐานะของเซี่ยจงก็ไม่ธรรมดา ไม่ใช่เรื่องยากอะไรที่ตัวตนอย่างเจ้าราชสีห์ขนทองซึ่งเป็นหนึ่งในสี่มหาธรรมราชาจะให้ศาสตราพันอาคมเซียนกับบุตรชายไว้ใช้งาน โฮ่ไม่คิดเลยว่าเจ้าจะรู้ด้วยว่ามันคือศาสตราพันอาคมเซียน เซี่ยจงระเบิดเสียงหัวเราะออกมาเบาๆก่อนที่มันจะเร่งเร้าพลังสุดตัวควงหอกเป็นวงปานจักผันยักย้ายไปมาคล้ายกำลังร่ายกระบวนหอกหนึ่งพลังที่อัดแน่นในหอกยิ่งมายิ่งเพิ่มพูนมหาศาล ตอนนี้เซี่ยจงกำลังใช้ออกด้วยวรยุทธ์เซียนที่มันฝึกปรือจนแตกฉานถึงขั้นไร้ตำหนิผสานด้วยเวทพลังสายจู่โจมหนึ่งเต็มกำลังทั้งปะตุพลังอำนาจของพันอาคมเซียนออกมาอย่างพร้อมเพรียง ก็เกิดเป็นขุมพลังสังหารอันน่าพรั่นพรึง หอกที่ควงเร็วรี่สั่งสมพลังสภาวะถึงขีดสุดทะลวงจ้วงไปอย่างดุร้ายอำมหิต ปงงง ยามหอกเสือกทะลวงออกบังเกิดเป็นเสียงแตกระเบิดของกาดดังลั่นก้องฟ้ายังดังปานจะกลบทุกสรรพเสียงในโลกล่า ฟัฟ แทบจะเป็นเวลาเดียวกันกับที่บังเกิดเสียงแตกระเบิดออกของอากาศจากการแทงหอกพลันปรากฏเสียงกระบี่กรีดอากาศฉับไวถึงขีดสุดแสงกระบี่ตีวงโค้งไปดั่งฟ้าแลบ และพริบตาที่ต้วนหลิงเทียนจู่โจมออกสองตาเซี่ยจงก็ทอประกายร้อนแรงวูบหนึ่ง กระบี่พันอาคมเซียน ด้วยเนตรวิญญาณคู่หนึ่งเซี่ยจงย่อมแลเห็นความไม่ธรรมดาของกระบี่ต้วนหลิงเทียนยังสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายพลังน่ากลัวที่คล้ายคลึงกับหอกของมัน จึงทราบได้ทันทีว่านี่คือศาสตราพันอาคมเซียนเช่นกัน เซี่ยจงซึ่งแต่เดิมคิดว่าสมควรมีเปรียบต้วนหลิงเทียนแน่เมื่อควักหอกพันอาคมเซียนออกมาจู่โจมลงมือทว่าสีหน้าของมันจำต้องแปรเปลี่ยนไปใจไม่อาจคาดคิดได้ออกว่าไฉนคนที่มาจากภูมิภาคเบื้องล่างอันล้าหลังมีปัญญาถือครองกระบี่พันอาคมเซียน เคร่งงงง เสียงโลหะดังกระทบกันสนั่นลั่นฟ้า เสียงนี้ยังดังแหลมดั่งมีดแทงทะลวงแก้วหูผู้คนแทบฉีกขาดเป็นกระบี่พันอาคมเซียนฟันปะทะกับปลายหอกพันอาคมเซียนเตมอกำลังอย่างแม่นยำดุจซัดได้ลอดรูเข็มสภาวะศาสตราทั้งสองไม่มีใดยิ่งหย่อนไปกว่ากันเสียงระเบิดของมวลพลังที่อัดแน่นในศาสตราที่กำลังหักหานชิงชัยดังสนั่นลั่นบรึมบรึมออกมาไม่หยุด แน่นอนว่าหากเทียบกับเสียงกระบี่หอกปะทะกันก่อนหน้าเสียงระเบิดของพลังที่ปะทะกันอยู่ยังคล้ายกลายเป็นเสียงยุงบินไปทันที อัก ทว่าหลังจากศาสตราต้านกันไปพักหนึ่งเซี่ยจงยิ่งมายิ่งสีหน้าซีเซียวสุดท้ายร่างไม่อาจทานรับพลังสะท้อนได้ไหวสืบคนปลิดปลิวกระเด็นออกไปพร้อมหอกพันอาคมเซียนอย่างหมดท่าโลหิตแดงฉานยังมีลิ่มเลือดสีคล้ำกระอักออกมาคำใหญ่ โลหิตที่กระอักออกเป็นสายยามต้องสะท้อนแสงตะวันบังเกิดเป็นความงามวิปลาสประการหนึ่ง